สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมา เลาะชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ 16 พฤษภาคม 2566 พี่น้องเป็นเสาร์ที่พี่น้องมีความหวังแล้วเนาะพี่น้องเนาะชาวไทยเฮาทุกวันที่1ทุกวันที่16ก็มีความหวังนำกันแล้วพี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามจงโชคดีทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องมื้อนี้เนาะเป็นเศรษฐีทุกผู้ทุกคนละพี่น้องอ่ะบ้านสมหวังวัวงามสิพาเลาะชมงัวงามนะครับที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางเฮานี่ มันตลาดนัดบ้านเชียงหวางเพิ่นก็เปิดทุกวันอังคารแหละพี่น้องทุกวันอังคาร นะครับผมสัปดาห์ละ1วันนะครับผม ผู้ใดอยากมาเลาะมาชมบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดนัดก็มาได้พี่น้องเพราะว่าตลาดนัดเพิ่นตั้ง อยู่ติดถนนใหญ่ทางไปเสลภูมิทางไปร้อยเอ็ดพี่น้องห่างจากตัวเมืองประมาณ5 กิโลเมตรพี่น้องติดถนนใหญ่เป็นสนามบักใหญ่แหละพี่น้องตลาดนัดเชียงหวางตลาดบักใหญ่พี่น้อง งัวหลายควายหลายพี่น้องมาชมบรรยากาศกันได้นะพี่น้องเนาะ ก็ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้ ก่อนสิรับชมควายงัวงามกับฝากในเด้อพี่น้องฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังงัวงามให้เฮาให้นำแน่พี่น้อง มาเปิดราคากับงัวแม่สาวน้อยๆนะครับผมงามๆเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูล สวัสดีครับ
แต่เขาสนะ
ขออนุญาตถ่ายทำ
จ้า
แม่สาวน้อยเปิดเท่าไหร่ยังซ้ำนี่ฮะ
เปิดไป26,000ค่ะ
26,000พี่น้องแม่สาวน้อยงามๆลูกสาวผู้ใดฮะ
โอ้บ่จากซื้อ
แต่ว่าเพิ่นแต่งเขาหรอบ่ฮู้นี่คือเขางามเขา
บ่จ้าซื้อมาจังซี่เลย
โอ้เขาธรรมชาติแต่ว่างามพี่น้องเขาเพิ่นงาม ราคา20,000 กับ
26,000
6,000 20,000 กับ 6,000เด้พี่น้องแม่สาวน้อยท้ายเพิ่นสูงได้อยู่ประมาณ120ท้ายเพิ่นพี่น้องเนี่ยไปเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายสีสันดีพี่น้องต้นโตดีเครื่องดำน้ำไตกระชับดี 26,000เพิ่นมาจากไสครับ
หัวอยู่ยโสจ้า
ยโสนี่แหละเนาะ
ว่าสมุน
บ้านไซมูลเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
084
084
475
475
0959
0959แม่สาวหน่อย26พี่น้องเบิ่งต้นโตงามสีสันก็งามอยู่เด้พี่น้องไปตาไปเลี้ยงเอาเป็นแม่คอกแม่ขายอยู่เครื่องดำหางามพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม26ที่พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอ่ะย่างต่อพี่น้องเอามาอีกทางหนึ่งมาเบิ่งงัวงามทางพี่ รถกำลังเข้าหลายเด้อพี่น้องพุ่นรถ งัวกำลังเข้าพี่น้องเนาะ เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่แม่สาวน้อยตัวนี้ สวัสดีลูก ขออนุญาตครับผมอันแม่สาวหน่อยเนาะ แม่สาวหน่อยสีแดงพี่น้องจัดจ้านเบิ่งน้ำไต้เครื่องนะครับผมเบิ่งต้นโตหนังหนาสายใหญ่อยู่พี่น้องเครื่องดำหางาม เบิ่งเอาพี่น้องสูงท้ายเพิ่นสูง130ได้ความสูงเพิ่นต้นโตยาวเด้พี่น้องสีสันดีหน้าตาดี แข้งขาเบิ่งใส่ก่อน ดูข้างทางพุ่นบ่ อ๋อบ่อ้าวเพิ่นว่ามีตำหนิอยู่ดูข้างนิดนึงมันสุดบ่หรือจังได
มันสุดครับ
อ๋อ อ๋อบ่เท่าใดบาดนี้25อ้าโธ่ราคา25เด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่ามีตำหนิแน่
30,000กว่าแล้ว
ผู้ใดบ่สนใจตำหนิก็บ่เป็นหยังเนาะบ่สนใจก็บ่เป็นหยังนี่เพิ่นเบิ่งพี่น้อง เบิ่งลักษณะงัวแต่ว่าเพิ่นเปิดถือพี่น้อง
ครับบ่ได้ตัวบ่ได้
25เออเพิ่นบ่ได้ปิดได้บังเลยเพิ่นบอกพร้อมแต่ว่าผู้ใดบ่สนใจเรื่องนี้ก็บ่เป็นหยังได้งัวถือไปเลี้ยงเนาะ เอ้าฝากเบอร์โทรในลูกบัด
093
093
383
383
2906
2906มาจากไสให้ลูก
ยโสนะครับ
ยโสเฮาโอ้ยไปมันขยายน้ำกันนี่ตัวนี้ ไอ้สังเพิ่นไปสายควายอยู่หูด้วยแต่เก่ามาสายงัวไปสายควายเพิ่นว่า อ้าว มันหมานเด้อลูกงามๆงัวเพิ่นงามอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ามันมีตำหนินิดนึงผู้ใดบ่สนใจตำหนิก็บ่เป็นหยัง25โตบักใหญ่งามๆสีแดงงามพี่น้องอ่ะมันหมานลูก ย่างต่อพี่น้อง มาเบิ่งอีกทางหนึ่งพี่น้อง โอ้นี่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายมาเบิ่งแม่ลูกโคมนี่ งามๆ สวัสดีครับขออนุญาต แม่ลูกลูกผู้เนาะ โอ้ยลูกแม่บ่เอาลูกแม่เด้พี่น้อง <laughs> โอ้ยเบิ่งป้าโทลูกเพิ่นพี่น้องลูกมางามลูกพ่อใดฮึ ลูกฮู้พ่อบ่บ่ บ่แต่ว่างามเด้พี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นแม่เพิ่นสูง145เกือบ150แล้วเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่นใหญ่แต่ว่าสีกาบไหลพี่น้องสีออกนวลๆแน่ ต้นโตหางเพิ่นงามพี่น้อง มาเบิ่งลูกเพิ่นเครื่องดำแม่เพิ่นแต่ว่าลูกงามๆพี่น้องนี่ลูกมีเรามีขอลูกพอหลอดแน่นอนลูกงามอยู่พี่น้องต้นโตดีๆกำลังกินนมอยู่นี่ลูกสาวเพิ่นมาฟังราคานำเพิ่นเพิ่นสิเปิดไว้เท่าใดบัดนี้ เปิดเท่าใดโคมนี่55พี่น้องแม่งามแม่งามแม่ใหญ่แล้วก็ลูกงามเด้พี่น้องลูกมีเรามีก่อแน่นอนลูกพ่อดังแน่นอนลูกพ่อหลอดเนาะ มันงามลูกพ่อหลอด เปิดไว้
ลูก68
โอ้ KF68 โอ้ยกะหยอนพี่น้องลูก KF68 ได้ลูกสาวเพิ่นงามๆอ้าวฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
เบอร์โทร 0833
0833
645
645
45091
091เนาะมาจากไสฮึ
จากคนไส้เฮาเนี่ย
โพนทราย101พี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูก KF31 แม่บักใหญ่เปิดไว้55เนาะ55เพิ่นเปิดไว้พี่น้องลูกงามเด้พี่น้องให้เบิ่งอีกลูกงามๆลูก KF พี่น้องเบิ่ง กำลังกินนมอยู่เพิ่งได้เดือน2เดือนนี่แหละลูกเพิ่นประมาณนี้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม ย่างต่อพี่น้อง มาเบิ่งแม่สาวอีกแม่หนึ่งงามๆพี่น้องทางนี้ เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่มาขออนุญาตเพิ่นพี่น้อง ขออนุญาตครับ แม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องสีแดงจึงคืง สีแดงงามลูกพ่อใดฮึ
มันบ่รู้จักพ่อ
แต่ว่าพ่อดังอยู่เนาะพ่อหลอดเนาะ เครื่องดำพี่น้องหางงามโอ้ เบิ่งต้นโตพี่น้องต้นโตดีดีแม่สาวสีแดงดีพี่น้องสีแดงจัดจ้านน้ำไตดีน้ำไตกระชับพี่น้องต้นโตดีเปิดเท่าไหร่ฮะ
34มันเด้
34พี่น้องว้ายราคางัว34เลยพี่น้องเป็นตาเลี้ยงแต่ก่อนบ่ได้ได้ราคานี่พี่น้องซื้อเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้เด้พี่น้อง34เพิ่นเปิดไว้พี่น้องบ่ธรรมดา งัวงามเด้พี่น้องลูกมีเรามีก่อแน่นอนเบิ่งน้ำไตเพิ่นงามอยู่34เนาะ
เออต่อรองกันได้อยู่ดอก
ต่อรองได้อีกเพิ่นว่างามเด้พี่น้องสุดท้ายเพิ่นสูง135ได้เด้ อ่ะฝากเบอร์โทรนี่ครับบัดนี้
088
088
444
444
9361
9361ห้อยเพิ่นมาจากไส
นี่แหละครับอยู่เชียงหวัง
โอ้ยบ้านเชียงหวางเฮานี่ <laughs> พ่อเพิ่นประจำ
ครับออกโทรมาโลดเห็นแล้วกัน
โทรมาคันเห็นแล้วฟ้าวโทรมาอยู่บ้านเชียงหวางเฮานี่ใกล้ๆสนามติดสนามนี่ล่ะพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งงัวงามพี่น้อง บรรยากาศการซื้อการขายคือครับป๊าดพ่อพันธุ์บักใหญ่พี่น้องพ่อบักใหญ่สีมุมๆแต่ว่าใหญ่แหละพี่น้องพ่อพันธุ์บักใหญ่ ถ่ายทำ เอ้ยเดี๋ยวป๊าดโธ่เป็นตาย้านได้พี่น้องมันใหญ่อีหลีเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์ ได้เลยนะครับผม ผู้ใดอยากเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่าย
ไปสมพันอยู่
<coughs> สวัสดีครับขออนุญาต สะดวกบ่น้อครับผม พ่อพันธุ์เนาะฮะไสก่อน
เทนเอา
โอ้ถามเพิ่นโลดว่าซั่นป๊าดโธ่มันมีชื่ออยู่บ่คือบักใหญ่แท้
มาขนม
บักขนง
ครับ
โอ้ยบักขนงเพิ่นว่าขนงใหญ่ ป๊าดโธ่ท้ายเพิ่นสูงเท่าใดฮึ ได้บ่160กว่า
160กว่าได้อยู่ดอก
160กว่าได้ท้ายบักใหญ่165ได้เนาะ ใหญ่อีหลีมาเบิ่งทางพี่รอพี่น้องสายหูแน่พี่น้องอุ้ยหล่อๆ โอ้ยต้นโตเพิ่นพี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายได้เลยเด้อพี่น้อง สูง165เกือบ170ใหญ่พ่อพันธุ์ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์ไปคุ้ม คอกคุ้มฝูงพี่น้องไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อคุ้มฝูงได้เลยใหญ่งามท้ายเพิ่นอุ้ยเครื่องดำพี่น้องบักใหญ่เลย เอาไปพร้อมผสมได้เลยพี่น้องเอาไปใส่งานได้เลยเนาะ
ครับใส่งาน
เปิดเท่าไหร่ฮึ
เปิดอัน65
65พี่น้อง 65,000พอพันในราคาพอพันได้เลยพี่น้อง <coughs> เอา
มาฮอดกันก็ต่อได้
ต่อรองได้อีกเนาะเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
เทนเทนเทน เทน
ใช่เอาว่าฝากเบอร์โทรหน่อย
เบอร์โทรมีบ่เอามาบ่
เอาเพิ่นบ่มาจากไสครับ
มาบ้านหัวค่ำนี่อยู่นี่
ไสก่อน
บ้านบากบ้านหัว
โอ้บันบากหัวค่ำนี่ตัวนี้อยู่สนามนี่ตัวนี้
อยู่สนาม
งัวอยู่บันสนามนี่พี่น้องบันบากหัวค่ำเฮานี่ติดกับสนามนี่พี่น้อง65เพิ่นเปิดไว้ปาดพอบักใหญ่พี่น้อง
ได้2 ปีกว่า
2 ปีกว่าแล้วใช้งานได้เนาะ
ครับกำลัง
พร้อมใช้งานเลยพี่น้องโอ้ยพี่น้องผู้ใดสนใจราคาพอต่อรองราคาพอฟังแห้งเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรห้อยหยังล่ะ
พอใส่งาน ต่อรองได้ต่อรองได้
ซื้อห้อยหยัง
ซื้ออันนายทินหอยทิน
ห้อยทิน
ครับ
บ้านหัวค่ำ
ครับ
บ้านหัวค่ำเลยพี่น้องเลยบ้านบาเข้าไปนิดนึงพี่น้อง
เลยบ้านบากเข้าไปน้อยนึง
หน่อยหนึ่งเบิ่งพอบักใหญ่เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องอ่ะเบิ่งไว้พี่น้องราคางัวอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อมันหมาน เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย แม่สาวน้อยตัว นี่แม่สาวน้อยตัวนึง
เท่าไหร่พ่อ
เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัว บรรยากาศคึกคักเด้อพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายงัวมื้อนี้คึกคักพอสมควร นะครับผมอ่ะรอจังหวะพี่น้องมันแน่นแล้วพี่น้องสนามแน่นตลาดหลายพี่น้องคนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็เยอะเด้อพี่น้องตลาดมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ยพี่น้อง คึกคัก คึกคักอีหลี เพิ่นกำลังต่อรองกันหลายพี่น้องมาอีก มีทุกสายเลยพี่น้องสายเนื้อสายขุน สายงัวเลี้ยงงัวสวยงามมีเบิดพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศมาเบิ่งอีกโซนหนึ่งพี่น้องทางนี้ สายเนื้อเพิ่นผูกไว้ส่วนใหญ่นะพี่น้อง ถ้างัวเลี้ยงเพิ่นก็ ซื้อไว้แต่ว่าสายเนื้อส่วนใหญ่เพิ่นจะผูกไว้พี่น้องนี่บ่มีเจ้าของ เพิ่นผูกไว้ให้นายฮ้อยมาเบิ่งให้นายห้างเพิ่นมาเบิ่ง อุ้ยแม่บักใหญ่ทางพี่น้องมาเบิ่งทางพี่
ขายไปแล้ว
อ้าวรถมารถมาพี่น้อง รถกำลังเข้ามาก็มีพี่น้องพี่รถกำลังเข้ามา รถกำลังเข้ามา
ได้ก็ไหวเว้ย
ต่อเพิ่นซะบ่ ขออนุญาตลูก แม่สาวหน่อยให้รถเพิ่นไปก่อนเนาะ โอ้ยแม่งัวแม่สาวหน่อยพี่น้องงามงามสีสันดีต้นโตดีสูง130ไตน้ำไตดีดีพี่น้องน้ำไตงามเครื่องดำเครื่องดีท้ายงามพี่น้องงัวแม่น้อยตัวนี้แม่สาวน้อยตัวนี้งามอีหลี เปิดเท่าไหร่ลูกซ้ำนี่ เท่าไหร่ก่อน
29,500ครับ
29,500โอ้ย 29,500พี่น้อง
เอียงก่อน โอ้20,000
29,500เพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้ งามต่อรองได้อีกเพิ่นว่าเนื้อหนังดีลูกพ่อหลอดลูกพ่อดังได้พี่น้องงามอยู่ต้นโตดีดี เบิ่งสีสันต้นโต เบิ่งพี่น้องงามนะพี่น้อง เปิดราคาเบาๆอ่ะเบิ่งรายละเอียดเลยพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรในลูกบัดนี้
080ครับ
080
106
106
3200ครับ
3200มาจาก
อาสามารถ101
อาสามารถร้อยเอ็ดพี่น้องเปิดไว้29,500พี่น้องพ่อต่อรองพี่น้องงามอยู่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้เบิ่งต้นโตเพิ่นเครื่องเพิ่นดีอ่ะ
ไหนพูดอาจารย์
ขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานลูก เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเพิ่นผูกไว้แม่นี่ก็ใหญ่ๆพี่น้องเพิ่นผูกไว้ เพิ่นบ่มี อันนี้ สวัสดีครับขออนุญาต
สวัสดีครับ
แม่ลูกกันบ่ หรือบ่แม่นโอ้เพิ่นผูกไว้
บ่ครับบ่ครับแม่เดียวครับ แยกลูกมาครับ
ฮะ โอ้ตัวนี้แยกลูกมาเนาะเปิดเท่าไหร่ครับบักใหญ่นี่
27ครับ
27พี่น้องแม่บักใหญ่เพิ่นเปิดไว้
ใหญ่เลยครับ
27สูงใหญ่แม่ใหญ่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้
ใหญ่ 27
โอ้ย27ราคาพี่น้องงัวเบิ่งราคางัวพี่น้อง27บักใหญ่อีหลีบ่เป็นงัวน้อยงัวใหญ่สูง160ได้พุ่นน่ะ
27 เลย
27ราคา ตาโทราคางัวพี่น้อง
ครับ
มาจากไสเหรอ
มาจากพนมไพรครับ
พนมไพรร้อยเอ็ดเนาะใกล้ๆนี่ตัวนี้
ครับครับผมครับ
บุญประเพณีบุญบั้งไฟเพิ่นตอนใดเหรอ
ใกล้สิถึงแล้วครับ
ใกล้สิถึงแล้วเนาะพนมไพรเฮา
เลยสิ้นเดือนไปครับ วันที่3ที่4ครับ
อ๋อมิถุนาเนาะ
ครับผม
ยโสธรพฤษภา
ครับ
ร้อยเอ็ดเพิ่นมิถุนาพี่น้อง
ครับ
27เพิ่นเปิดไว้เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
093
093
345
345
9228
9228พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้
ครับแยกลูกมา ใหญ่เลยครับ
27บักใหญ่พี่น้องเพิ่นแยกลูกมาเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผม อ่ะย่างต่อพี่น้องนี่บรรยากาศ การซื้อการขาย งัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางพี่น้องคึกคัก แต่ว่า ถ้าเบิ่งตาม จำนวนงัวถ้าเบิ่งตาม งัวแหละพี่น้องมื้อนี้สายขุนหลายพี่น้อง สายขุนสายเนื้อหลายหลายพี่น้องบักผู้หลายคักแฮงหลายแฮงมื้อนี้พี่น้อง
เสียไม่ยิ่ง
ตัวผู้หลายที่สุดเลยมื้อนี้ก็เพิ่นก็บ่ค่อยสะดวกให้ข้อมูลล่ะพี่น้องก็เลยบ่ทันได้ข้อมูลหลายพี่น้องก็พาย่างไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปซะก่อนอ่ะมาเบิ่งอีกทางหนึ่ง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศการซื้อการขายงัว เป็นสายขุนหลายพี่น้องเข้ามามื้อนี้ สายขุนหลายหลาย เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนำ เบิ่งบรรยากาศ ถ่ายทำบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแม่ลูกคู่นี้ก็งามพี่น้องเพิ่นสะดวกให้คมแม่มุมๆลูกงามๆ สวัสดีครับสะดวกให้ข้อมูลบ่น้อครับผมขออนุญาต ลูกผู้เนาะ
ลูกกูครับ
ลูกงามๆเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องต้นโตดีๆลูกเพิ่นหนังหนาซาใหญ่แต่ว่าลูกผู้ล่ะพี่น้องงามเนาะลูกพ่อใดฮะ
บ่รู้คือกัน
แต่ว่าพ่อหลอดล่ะเนาะมันงามดี
เป็นลูก
จ่ายลูกดีนี่แม่เพิ่นพี่น้องแต่ว่าลูกชายเพิ่นงามๆจ่ายลูกดีคักพี่น้อง
เตรียมไทยดี
เนาะ เหลี่ยมดีเหลี่ยมจัดเขาเอิ้นว่าเหลี่ยมจัดคันตัวแม่นี่โอ้ยเบิ่งบ่เป็นนะแต่ว่าตัวผู้ก็บ่เป็นหยังมันงามอยู่พี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปขุนงามอยู่นั่นแม่เพิ่นพี่น้องท้ายเพิ่นสูง150ได้ความสูงเพิ่นได้ลูกจ่ายลูกดีพี่น้องจ่ายลูกแดงจึงคือแม่เพิ่นสีเข้มๆเปิดเท่าไหร่โคมนี่
42,000ครับ
42 42,000พี่น้องแม่ลูกลูกผู้42,000แม่ยังสดๆอยู่เด้พี่น้อง ท้องดีลูกแรกอยู่เบิ่งพี่น้องต้นโตดี42เพิ่นเปิดไว้มาจากไสครับ
หัวตะพานครับ
หัวตะพันอำนาจเจริญพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
064 ครับ
064
360
เท่าไหร่ก่อน
360
360
3936
3936แม่ลูกลูกผู้ลูกงามๆพี่น้อง42เพิ่นเปิดไว้เนาะ อ่ะขอบคุณหลายๆมานครับ
ครับผม
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรที่เพิ่นฝากไว้พี่น้องแม่ลูกลูกผู้ลูกงาม อ่ะอย่างต่อพี่น้องสนใจก็โทรมาเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศไปซะก่อนพี่น้อง แม่บักใหญ่แม่งามอีกแม่หนึ่งพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ ขออนุญาตเพิ่นก่อน
รับจ้างแกเพิ่น บ่ได้ขึ้นไปหาเพิ่นเลย
เบิ่งบรรยากาศ
มือไหน
เบิ่งงัวตัวนี้เดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่น
ตลาดแนวมันบ่มีใครซื้อ
ขออนุญาตลูก
ครับ
แม่สาวอยู่บ่ฮึ
แม่สาวครับ3 ปี
แม่สาว3ปีพร้อมผสมเนาะ
แม่นมอนสมขึ้นเท่านึง
ขึ้นเทื่อนึงแล้วบ่ทันผสมต้นโตยาวพี่น้องกระดอกตั้งตรงขาหน้าสีสันดีสีดอกสีกาบไหลนิดนึงแต่ว่าเข้มเริ่มเข้มขึ้นเพิ่งเครื่องเพิ่นดำท้ายเพิ่นเนาะท้าย145บวกต้นโตดีที่พี่น้องหนังหนาสายใหญ่น้ำไตงามพี่น้องเบิ่งน้ำไตเพิ่นนมสีเต่าน้ำไตกระชับดีหน้าตาเพิ่น
น่าจะ 145บวก
งามพี่น้อง เปิดแค่
32,000
32,000พี่น้องเอ้ยงัวโตบักใหญ่32,000เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้สบายเลยเนาะ โอเคเลยงัวตัวนี้พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้พร้อมผสมเพิ่นว่า บักผู้น้อยยังมานี่ล่ะ <laughs> มาตอมเพิ่นละ32ป้าโทษพี่น้อง
ต่อได้อยู่ครับต่อได้
ต่อได้นิดนึงเพิ่นว่ามันใหญ่แล้วก็ถูกนำเอาฝากเบอร์โทรแน่หนู
087ครับ
087
991
991
1522ครับ อยู่ม่วง30 ครับ
1522 ม่วง30อุบลราชธานีพี่น้องงัวงามทางม่วง30เพิ่นเอามาเปิดราคามื้อนี้งามอีหลีเด้อพี่น้องเนาะลึงงานดีเนาะน้ำใต้ดี
ลึงก็งาม
เขาเอิ้นว่าลึงตลอดเลยพี่น้องนะลึงตลอดเป็นแม่คอกแม่ขายได้สบาย โอเคเลยขอบคุณหลายๆลูกมันมานครับผม
ครับผมครับ
เบิ่งงัวงามเพิ่นพี่น้องเบิ่งมาอีกทางหนึ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทางนี้ คือคักพอสมควรพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศการซื้อการขายเฮ้ยมาเบิ่งงัวใหญ่ งัวงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ แม่บักใหญ่พี่น้องงามๆขออนุญาตลูก ท้องบ่ครับนี่
บ่ครับหัวสาว
โอ้ปาโธ่ ปา
16 เดือน
ด 16เดือน ตะเกา2ปีเนาะเพิ่นผสมเนาะแต่ว่าโตใหญ่อีหลีหรือมันพร้อมผสมแล้วบ่
แม่น มันก็
เนาะกำลังเนาะ
บ่รู้ครับ แม่น
กำลังเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องเบ้ยพี่น้องกำลังเป็นเม่นกำลังมีเหมือก
กำลังเป็นเมน
ตาหนอกเพิ่นปานหัวผูพี่น้องตั้งตรงขาหน้างามสีสันดีดีเบิ่งโพนเพิ่นน้ำไตเพิ่นพี่น้องเครื่องดำ หางงาม ปลามันลูกผสมแบบนี่เลยคันแต่งเขานี่งามครับพี่น้อง พันธุกรรมสุดยอดเบิ่งท้ายเพิ่นหางเพิ่นพี่น้อง เบิ่งรอบโตท้ายเพิ่นสูง135ได้พี่น้องความสูงเพิ่นต้นโตดีเปิดเท่าใดลูก
50 กว่า
หาเท่าใด
155
55เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้เลย สุดยอดเลยพันธุกรรมเพิ่นพี่น้อง55เพิ่นเปิดไว้พี่น้องมาจากไสให้ลูก
ละเอียดครับ
ร้อยเอ็ดโพนทองร้อยเอ็ดพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรให้ลูกไป
082
082
105
105
1171
1171เพิ่นมาจากโพนทองแม่สาวพร้อมผสมโอ้โทษพร้อมผสม55เพิ่นเปิดไว้งามต้นโตดีพี่น้องเบิ่งหน้าตา งาม งามเบิดโตเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้สบายเลยพี่น้องงามอยู่เอาขอบคุณหลายๆลูกมัน งามหัวตัวนี้พี่น้อง55เพิ่นเปิดไว้ โอเคครับผม <laughs> งัวงามงัวใหญ่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ คึกคักพอสมควรแหละพี่น้อง บ้านสมหวังงัวงามผ้าเลาะเนาะพี่น้องเนาะชมเท่าที่ เพิ่นให้โอกาสเท่าที่เพิ่น ให้ความสะดวกเนาะพี่น้องเนาะลังห้อยในห้อยเพิ่นก็บ่สะดวกให้ข้อมูลก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ย่างเท่าที่เพิ่นให้ข้อมูลได้ ย่างไปเรื่อยๆซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาอีกโซนหนึ่งมันหลายโซนเด้พี่น้อง ส่วนใหญ่มื้อนี้คือที่ผมเว้า เป็นงัว ขุน เป็นงัวผู้หลายหลายพี่น้องตลาดนั้นนี่งัวผู้จะหลาย อ่ะ มาเบิ่งอีกแม่หนึ่งแม่แยกลูกมาบ่นี่ กำลังขึ้นบ่นี่ สวัสดีครับขออนุญาต ฮ้องหาลูกบ่นี่เนาะ
การแม่นเหรอ
เพิ่นแยกลูกแม่นบ่
แยกออกไป
โอ้เพิ่นแยกลูกแม่บักใหญ่
มาเสียหลักย้อนถอดลูกออกขายก่อน
โอ้ลูกมันงามล่ะขายลูกก่อน
ลูกโคครับ
ลูกผู้แม่สูง150ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องเพิ่นฮ้องหาลูกเครื่องดำดี เอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้มันสูงมันใหญ่พี่น้อง
ลูกมันนั่นดี
ต้นโตดี
หนังย่นๆเลย
น้ำไตดีดีพี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้เลยงัวตัวนี้พี่น้อง สีก็เข้มตลอดโตเลยเบิ่งแข้งขาเพิ่นงามๆพี่น้องโอ้ รถให้รถเพิ่นไปก่อน เพิ่นฮ้องเท่าใด เปิด
ห้องราคาห้อง32ครับผม
32เพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่ 32ต่อรองได้อีกเบิดมือเพิ่นว่า32นี่
ต่อได้
พี่น้องงัวตัวบักใหญ่ 32 โอ้ยสุดยอด
ขายแล้วเจ้าขายเก่ง
อ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้ ฝากเบอร์โทรเนี่ยถ้ามีผู้สนใจโทรมา
081ครับ
081
967ครับ
967
1392 1392
1 1392พี่น้องเพิ่นมาจากไสคืองัวตัวนี้
คำเขื่อนแก้วครับ
ข้ามเขื่อนแก้วยโสธรพี่น้องโอเคเลยขอบคุณหลายๆมานะครับผมแม่บักใหญ่พี่น้อง32เพิ่นฮ้องไว้ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้อง
ยาโสนี่เนาะ
โตบักใหญ่อีหลีโตใหญ่อีหลี อ้าว มันหมานครับผม มันฮ้องหาลูกมัน <laughs> เพราะว่าเพิ่นแยกลูกมา บ้านสว่างงัวงามก็พาพี่พาน้องออกชมงัวมื้อนี้อาจจะบ่ได้หลายพี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาเนาะมักตัวใด อยากได้ตัวใดไปเข้าคอกเข้าค่ายไปเลี้ยงก็ ต่อรองนะครับโทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นได้พี่น้องบ้านสว่างงัวงามคงสิพาพี่พาน้องมาชม ได้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะฝากอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้คงสิพบกันแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ